นี่ค่ะแค่นี้ เราวัดแค่นี้จริงๆนะคะ ไม่จะสวย แล้วเราก็จะมาวัดผัวนะคะ มา เรามาวาดผู้ชายกันนะคะ วาดหัวให้เหมือนกัน
บอสตัน
ต้มไม่หมดทุกอย่างแล้ว
มันฝรั่งเอาเปลือกใส่ไปด้วย
ฮะโกหกผมใช่
อร่อยพี่ไม่ชอบกินเปลือก เธอทำอะไรอ่ะบอสตันอาหารเธอ
ฉัน ไม่ชอบกินเปลือก
ค่ะ
ก็มันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ก๋วยเตี๋ยวเส้นแก้วไง
คุณพระ
บอสไปอะไรมาเพิ่มครับ เขียวหวาน บอสจะเปลี่ยนไปครับเขียวหวานครับ
เขียวหวาน
เขียวหวานครับ
แล้วผักก็เหม็นเขียวแล้วใส่เขียวหวานเข้าไป
อยากทำอะไรทำไป
แล้วแต่เลย
ตักเหมือนไม่เคยเจอน้ำตาลปี๊บมาแกงเขียวหวานไม่ต้องหวานขนาดนั้นก็ได้บอส
เดี๋ยวก่อนทำอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาพูดว่า
ไม่ได้จะไม่มีสิทธิ์
กันเลยนะคะ
ไม่ได้ตายแล้วครับ
แค่นี้ก็ตายแล้วค่ะ
ตากายส่งอะไรมาอีก สวัสดี วันอาทิตย์ อยู่บ้านสุขใจ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำกระเทียมดองครับ
น้ำกระเทียมดองด้วย
เดินทาง ขอให้ปลอดภัย สุขสบาย สุขรักษา พระคุ้มครอง ตาการ เราก็จะ วาดรูปเขา มันมีเขาที่มีคนตกไปตายนึงเยอะ พี่จะวาดหลังให้ดู แต่ จะเป็นคนท้องเท่านั้นที่ต้องตกไปตาย ปากกาหมึกหมด ชิบหายแล้ว อุ้ย หมึกไม่หมด ใจหายหมด
ใส่ได้ใส่ได้
โยนี่ก็จริงจังไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
นะผม ต้องยำให้บอสตันให้ได้
เอาอะไรมาเอาอะไรมา ข้าวคั่ว ไปให้สุดนะครับน้องอ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วนอกจากท้องเนี่ยแหละครับที่จะเสียนะและน้องวายโยก็กำลังหั่นพริกหยวกแล้วก็ผักชีกันต่อไปนะเดี๋ยวจะได้ทำตามกันในไม่ช้าแน่นอนอ่ะ
มีคนกำลังเต้นระบำ แต่
น้องบอสตันมาอีกแล้วนะครับ
มันดันมีผีเปรต
หน้าตาละคิดหนักกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเชิญคณะกรรมการเลย
ผู้หญิง ระบำ กับผู้ชายระบำผีเปรต กลับมา
แล้ว
ที่นี่
เอาปลาร้ามา
เพราะเขารักการเต้นระบำบนภูเขา เขาเห็นมีหนุ่มสาว นอนตกลงไปแน่นิ่ง
มันไม่เข้ากันเลย
ขนาดที่กำลังท้องและไม่ท้อง
ใส่เก๊กน้ำปลาร้าอีกข้าวคั่ว
ได้นอนไปแน่นิ่ง ส่วนผีเปรตก็ได้หดลง มา ผู้หญิงก็ได้วิ่งไปช่วย
ไปเลย
จริงๆเขาเป็นผีเปรตใจบุญ เขาเลยได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำบาป แต่เขาเนี่ยถูกโดนยิง แต่เขาไม่ได้เป็นคนยิง เขานึกว่าเขาเป็นคนยิง เขาเลยบอกว่า ถ้านั้นให้ข้าตกนรก แต่จริงๆนางฟ้ารู้ เขาเลยได้ขึ้นสวรรค์ไปสี่ชาติ จริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานที่ญี่ปุ่นกับเกาหลี นะคะ พี่ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะ พี่ก็ไม่เคยไป ถ้าน้องๆเคยไปบอกพี่ด้วยนะคะ เคยไปแล้วได้ยินเรื่องเล่าข่าวนี้กันหรือเปล่า แต่พี่เคยได้ยินนะคะเพราะพี่เคยให้เพื่อนเล่าให้ฟัง จริงๆพี่เป็นคนญี่ปุ่น อาชลาเฮโยวชลากา แล้วก็มีคนเดินมา คือ เทวดา ก็คือนางฟ้า
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
ปีกบินลงมา ที่บอกว่าเธอ ได้เวลาขึ้นไปแล้ว
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติ ซื้อ 1 แถม 1 เพียง 99 บาทวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566
ดีเด่น ยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้คุณภาพเกินราคา
ถึงเกาหลีเดย์และรางวัลอื่นๆกว่า 3,500 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 17 ล้านบาท
ก็ได้ใส่ชุดนั้น
ถึงวันที่ 28 กันยายนนี้ รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่
แล้วเขาก็ได้ปล่อยพลัง
ขจัดรังแค
ส่วนนางฟ้าเนี่ยก็ให้เขาเนี่ยเสกเปลวให้
เหนื่อยๆแบบเนี้ยต้องนี่ท็อป 10 โฉมใหม่ ถั่วจัดเต็มเพิ่มขึ้น
ส่วนเขาเนี่ย
50% ช็อกโกแลตเข้มข้นไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มเติมความสุขแล้วลุยต่อท็อป
ก็จะเสกพลังใส่
10 โฉมใหม่ 20 บาทต้องลอง
เรื่องส่วนตัวเนี่ย เขาไม่ก้าวก่ายกันหรอก แบงค์ พรุ่งนี้แกว่างไหม
เอาไปใส่พลังใส่เขา
ดูทีวีกด 3.3 ดูมือถือกด3 plus
เธอต้องการเท่าไหร่ แล้วถ้าราคามันมาก พอๆกับตึกบุรพาเกียรติทั้งตึกแล้วคะ คุณจะจ่ายไหวเหรอ
ฉันก็เลยอยากรู้ว่าครอบครัวเขาอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า นายช่วยสืบให้ฉันที
ละครเสาร์อาทิตย์เพลิงนรีทุกวันเสาร์อาทิตย์ 8:50 นาทีดูทีวีกด
ส่วนพระดาวนะได้ตกลง ส่วนนางฟ้าเนี่ย อยู่100 ปีแล้ว
3.3 ดูมือถือกด3 plus
แต่ไม่เคยทำคนอย่างนี้เลย
เร่งแรงเร้าใจ
ส่วนนางฟ้าเนี่ยก็ได้ตกนรกมีเขาควาย
ของ Wireless Charger ด้วยการรับประกันระบบ e-power 5 ปีและแบตเตอรี่ 10 ปี
ได้เป็นเมียท่านเรีย
เนสกาแฟโกลด์เครมมากาแฟผงละเอียดสีทอง
หลวง
เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
คนก็อยากเป็นเมียท่าน
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะทำไมผมร่วงเป็นแบบนี้อ่ะ ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ด้วยพลังโมริงกาออยล์และสารสกัดจากธรรมชาติ
เพราะท่านใจดี
ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรง
แถ ม เขาได้มีลูกด้วยกันด้วย แถมเขาได้มีลูกด้วยกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเป็นบทประพันธ์ของเรื่องเปรตผีสางนางมาร จากกิโลเมตินะคะจากเรื่องเล่าโบราณกลายเป็นเรื่องเล่าปัจจุบันนะคะที่เล่ากันปากต่อปากว่า มีคนตายนะอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ